ครับสำหรับวันนี้นะครับก็จะเป็นเนื้อหาที่เข้มข้นต่อเนื่องนะครับกับผมนะครับโอ๊ตนะครับธนากรตั้งเมธากุลครับและเราได้รับเกียรติจากท่านอาจารย์ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดวงใจมาลัยนะครับอาจารย์ประจำภาควิชาโภชนวิทยานะครับจากมหาวิทยาลัยมหิดลนะครับข้อมูลเบื้องต้นนะครับที่เราทราบมาแล้วครับว่าการปนเปื้อนของในผักและผลไม้นะครับมีปัจจัยสามปัจจัยหลักๆนะครับไม่ว่าจะเป็นทางกายภาพทางเคมีและทางชีวภาพ ส่วนที่เราให้ความสำคัญและทุกคนเป็นกังวลที่สุดคือทางเคมีครับอาจารย์วันนี้ท่านอาจารย์พอจะให้ข้อมูลเพิ่มเติมไหมครับว่าไอ้ความปนเปื้อนทางเคมีเนี่ยที่สำคัญสำคัญนะครับแล้วก็เราพวกเราควรต้องรู้จักป้องกันนะครับมีอะไรบ้างครับท่านอาจารย์ครับ
ค่ะ สำหรับสารเคมีนะคะที่มีการนำมาใช้ ฉีดพ่นเพื่อทำการเกษตรนะคะ
ครับ
เราจะมีคำเรียกรวมๆนะคะว่าสารป้องกันกำจัดศัตรูพืชเนาะหรือภาษาอังกฤษเราใช้คำว่า pesticide นะคะซึ่งจะแบ่งเป็นสี่กลุ่มด้วยกันนะคะที่สำคัญนะคะตามบทบาทหน้าที่ของการนำมาใช้นะคะ
อืม ครับผม อ๋อ
อันแรกเลยก็คือเราเรียกว่าสารกำจัดวัชพืชนะคะหรือ herbicide ค่ะอันนี้ก็อาจจะเรียกง่ายๆว่ายาฆ่าหญ้าก็ได้เนาะที่เรารู้จักกันเนาะตัวอย่างสารที่สำคัญก็อย่างเช่นพวกไกลโฟเซตพาราควอตเนี่ยค่ะก็คือมีนะคือเอามาใช้ในการฉีดพ่นเพื่อเตรียมพื้นที่เพาะปลูกในการที่จะป้องกันและก็ปราบพวกวัชพืชต่างๆที่ที่มีอยู่อะค่ะ
ครับ สารกำจัดวัชพืช อืม อ๋อ ครับ อ๋อ นี่คือเกษตรกรก็มีการใช้กันอยู่แล้ว
ใช่ใช่เพราะว่าเพราะวัชพืชเหล่านี้อาจจะไปแย่งอาหารเนาะของพืชที่เขาปลูกอะเขาก็เลยมีการใช้สารเหล่านี้ค่ะ
อ๋อ ครับ ครับ
สำหรับสารที่สองเนี่ยก็คือพวกสารฆ่าแมลงเนาะหรือพวก insecticide เนาะ
อืม ยาฆ่าแมลงนั่นเองที่เราเรียกเรียกกัน
ใช่ค่ะเราก็เรียกว่ายาฆ่าแมลงนะคะถูกค่ะนั้นวัตถุประสงค์หลักๆก็คือเพื่อกำจัดแมลงที่เป็นศัตรูของพืชนะคะ
อ๋อ ครับ
อันที่สามก็คือสารป้องกันและกำจัดโรคพืชนะคะซึ่งสารในกลุ่มนี้ที่สำคัญก็คือพวกสารกำจัดเชื้อรา
อ่าฮะ
นะคะซึ่งมันมักจะเป็น ตัวที่มีความสำคัญเนาะในเรื่องของการก่อให้เกิดโรคต่างๆในพืชนะคะก็จะมีการ
อ๋อเป็นเหมือนยารักษาโรคพืช
ใช่ค่ะ
นั่นเอง
นอกจากจะมีการเอาไปใช้
อืม
ในการที่จะเหมือนรักษาหรือป้องกันโรคพืชแล้วเนี่ย
ครับ
ก็ยังพบว่า พืชผลที่มีการเก็บเกี่ยวมาแล้วค่ะอย่างเช่นพวกแตงกวาเนี่ย
ครับ
ก็จะมีการนำไปจุ่มพวกสารกลุ่มนี้ด้วย
แตงกวานะครับ
ใช่อะค่ะเพราะ
โอ้
เท่าที่ทราบมาคือเขาบอกว่ามันสามารถที่จะยืดอายุของแตงกวาที่เก็บเกี่ยวแล้วเพราะว่ากว่าจะถึงมือผู้บริโภคอะไรอย่างเงี้ยเนาะก็คือเพื่อทำให้มันเน่าเสียช้าลงนั่นเองค่ะ
อ๋อ ครับผม โอ้ไอ้การที่ผมไปทานแตงกวาอร่อยๆนี้เราก็ต้องก็ต้องแบบระวังนิดนึงเนาะถ้าอย่างนั้น
ค่ะ
อ๋อครับผม
ค่ะอื่นๆเนาะก็จะมีพวกอ่าอย่างเช่นพวกยาเอ่อฆ่าพวกไส้เดือนฝอยนะคะแล้วก็พวกเอ่อพวกฆ่าหอยทากอะไรซึ่งเป็นศัตรูของพืชเนี่ยก็จะมีการนำมาใช้ค่ะวิธีการที่แนะนำไปในครั้งที่แล้วนะคะก็คือ
อ๋อ โอ้ ครับ
เกี่ยวข้องกับเรื่องของการล้างค่ะ
การล้าง
ก็ก็คิดว่าน่าจะเป็นด่านแรกเลยที่ควรจะต้องทำนะคะทีนี้มารู้จักเรื่องของยาฆ่าแมลงนะคะว่าในเรื่องของการแบ่งกลุ่มต่างๆเมื่อกี้เราแบ่งตามหน้าที่ของการใช้อันนี้
อ๋อ ครับ ใช่ใช่
แบ่งตามที่มีเกษตรกรเนาะกลุ่มทางด้านเคมีอะค่ะว่ามีการนำมาใช้เนี่ยก็คือแบ่งเป็นสี่กลุ่มด้วยกันเนาะที่ประเทศไทยเรามีการใช้กันค่อนข้างเยอะนะคะกลุ่มแรกก็คือกลุ่มของคาร์บาเมตนะคะ
ครับ ครับผม อืม อืม
อ่าฮะสารที่เรารู้จักกันก็อย่างเช่นพวกคาร์บาริลนะคะแล้วก็คาร์โบฟิลานนะ
ครับ
เออซึ่งสารกลุ่มนี้จะละลายน้ำได้ดีนะคะส่วนกลุ่มที่สองเนี่ยเราเรียกว่ากลุ่มออร์กาโนฟอสเฟตนะคะ
อืม
ตัวอย่างก็อย่างเช่นพวกไดคอวอสนะคะคลอไพริฟอสนะคะแล้วก็สารกลุ่มนี้ก็ละลายน้ำได้ดีเช่นกันนะคะส่วนกลุ่มที่สามก็คือกลุ่มออร์กาโนคลอรีนนะคะสารกลุ่มนี้ก็คือเช่นพวกอัลดินเรลดินนะคะซึ่งสารกลุ่มนี้จะละลายได้ดีในไขมันและก็ละลายน้ำได้น้อยนะคะส่วนกลุ่มสุดท้ายที่มีการนำมาใช้กันเยอะก็คือพวกไพรีทรอยนะคะสารกลุ่มนี้ก็คือพวกไซเปอร์เมทรินเพอร์เมทรินนะคะอ่าซึ่งอันนี้กลุ่มนี้ก็จะไม่ละลายน้ำหรือละลายน้ำได้เล็กน้อยมากเพราะฉะนั้นจากสมบัติตรงนี้ค่ะเราก็มองว่าถ้ามันสามารถละลายน้ำได้ดีโอกาสที่เราจะชะล้างมันออกด้วยน้ำเนี่ยก็น่าจะดีกว่ากลุ่มที่ไม่ละไม่ไม่ละลายน้ำนั่นเองนะคะนอกจากวิธีการล้างเนาะที่เราให้ความสำคัญกันว่าเออเราจะล้างน้ำเปล่าหรือล้างผสมสารอะไรบ้างเช่นเป็นเกลือหรือน้ำส้มสายชูหรือสารต่างๆที่เอามาใช้แล้วอะค่ะประสิทธิภาพของการล้างเนี่ยนะคะก็ยังขึ้นอยู่กับตัวพืชผักที่เอามาล้างด้วยอะค่ะว่าเขามีลักษณะ
อืม ครับ อ๋อ ครับ อ๋อ อืม ครับ อ๋อ ครับผม อืม อ๋อ ครับ
อย่างไรนะคะเช่นเป็นพืชที่เป็นใบกว้างใบแคบนะคะหรือมีความมันวาวเนาะของตัวใบไหมมีความเรียบหรือขรุขระนะคะตลอดจนมีความเป็นรูพุนหรือเปล่าแล้วผิวของเขาอะนะคะแล้วก็เรื่องของซอกหลืบอะค่ะของตัวพืชผักเหล่านั้นด้วยอะค่ะมันก็จะส่งผลต่อประสิทธิภาพนอกจากนี้ยังไม่พอนะคะก็คือในเรื่องของ
อ๋อ
ตัวยาฆ่าแมลงค่ะที่อยู่กับพืชผักเหล่านั้นนะคะมันอยู่ในรูปไหนอะค่ะมันซับอยู่ที่ผิวไหมหรือจะดูดซึมเข้าไปในตัวของพืชผักเหล่านั้นเลยนั้นถ้ามันอยู่มันซับอยู่แค่ที่ผิวโอกาสที่จะล้างออกก็จะมีเยอะนะคะ
ครับครับ อืม อ๋อ ก็เดี๋ยวขออนุญาตสรุปอาจารย์นิดนึงนะครับ ก็คือผักต่างๆเนี่ยถ้าเราซื้อมาเนี่ยเราก็แนะนำให้ล้างกันอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าจากสิ่งที่ได้จากอาจารย์เพิ่มเติมเนี่ยนอกจากการที่แบบเราล้างผักเนี่ยเราต้องคำนึงถึงลักษณะของผักชนิดผักต่างๆไม่ว่าจะมีใบลักษณะยังไงนะครับหรือความซับซ้อนของเขาเนี่ยเป็นยังไง แล้วก็ยังต้องคำนึงถึงแบบพวกยาต่างๆที่ปนเปื้อนด้วย แสดงว่าการล้างผักเนี่ยก็คือเป็นคำตอบอันนึงแหละที่เราต้องทำเลยนะครับ ครับวันนี้เราก็ได้ความรู้นะครับจากอาจารย์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการล้างผักนะครับ จะต้องคำนึงถึงลักษณะของผักที่เราทานด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นลักษณะของใบนะครับ หรือจะเป็นของยาฆ่าแมลงชนิดของยาฆ่าแมลงก็สำคัญ แต่ปัจจุบันครับเทรนด์การบริโภคผักสดนะครับ เป็นที่นิยมกันมากมายนะครับสำหรับคลิปหน้าเราจะมาดูกันเลยครับว่าเราต้องระมัดระวังอย่างไรนะครับ กับการกินผักสดครับ